มาครับ วันนี้ได้แหนบใส้ไก่ปัดเถอะเมนูนี่ถึงว่าหม้อแต่ครับตำเครื่องพริกสมุนไพรใส่เนี่ยนะสุดยอดครับบ่มีการค้าวแน่นอน ต้องมีอย่างมากมายครับพี่น้องนะฮะครับชมอยู่จังหวัดไหนก็คอมเมนต์ทักทายกันได้ครับมาเอามากินแหนบใส้ไก่ด้วยกันเลยครับอู้น้ำลายไหลเลยครับ เหมาะ อุ่นๆร้อนๆนี่อู้หอมหอมกลิ่นขมิ้น ใบขมิ้นใบตองเครื่องพริกสุดยอดครับ อือหือ เหมาะนะ นี่ครับ กับหอมขาว นี่ครับใบขมิ้น กับใบขมิ้นเหี่ยเหมาะ ใบขมิ้นนี่ก็เอาห่อครับแหนบใส้ไก่นี่ครับ ตั้งเหนือเป็นห้องว่าแหนบ อีสานภาคกลางเป็นห้องว่าหมกห่อหมกนะครับ สุดยอดครับ เครื่องพริกนี่ผมก็ตำเองนะครับ ใส่หอมขาวหอมแดง ตะไคร้นะครับใส่นักๆแล้วก็ขมิ้นใส่นักๆครับแล้วก็พริกแห้ง เมล็ดผักชีนะครับผม ตำให้เข้ากัน แล้วก็ใส่ กะปิลงไปเห็นน้อยครับที่เหลือห่อปรุงรส พอเอามาหมักเนาะสุดยอด ใส่ใบมะกรูดเนี่ย หอมมะเปื้อนะครับ นะครับ อืม สุดยอด ใบขมิ้น หอมเลยครับ นี่ดีปี กับดีปีนี่เหมาะ ดีปีนี่สรรพคุณเป็นยาหลายครับ ใบขมิ้นเฮา หอม สุดยอดแต่ครับ ครับ ใบขมิ้น ฉีกแล้วก็กับนะ อร่อยดีครับ <laughs> อืม เหมาะเลย อืม สุดยอด ครับ หอมขาวนี่เปิง นะครับ ใบขมิ้นเฮา สุดยอด อืม เครื่องพริกถึงเผ็ดโดนใจหอม <laughs> ลูกอิ่มแล้วครับจะเสี่ยงแล้วนี่ อยากกินล้ำก็เอื้อนอ้วนออกอ้วนออกนะครับกินข้าวล้ำ <laughs> สุดยอด อืม อืม คลิปนี้แหนบใส้ไก่สุดยอดเลยครับ ยกนิ้วฮื้อเหมาะขนาดครับ เครื่องพริกเครื่องแกงถึง พี่น้องน้าอาอยากทำตามที่ผมบอกเลยครับ พริกแห้ง หอมขาวหอมแดง ตะไคร้ แล้วก็เมล็ดผักชี ขมิ้น กะปินะครับ แล้วก็ใส่ผงนัวลงไปเนี่ยนิดหน่อย แค่นี้ครับ รับรองสุดยอด วันนี้เฮาก็ลากันไปเพียงเท่านี้ครับผม ผมก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจ JoyJoychannel ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ